มาสุ้งแถบพี่ดาวมีอะไรอนอกจกการดาวันทีสิบผ่านบนถนนสิบปีคริสสองเหงิงสาวหาค่ะเมื่อไรมาเอากระลองเอาลายปอดห้องดวงวิ่งสี่โป๊ะอีดีเสียไปเลถามด้วยพี่ดาวเขาในพื้นดีนเงาลายแต่ได้ไหลเขาดด่าขึ้นดันอำว่าการขึ้นกลางวัน ย้อนว่าเป็นนาซิกเตียวนาอันติกโตซิกมันมีเพียงการได้ขอลึบจุหมายพงเขียนให้เขายามยากผ่าออกทุงวิงสีปปีอกเขาที่นั่นลานว่าเลือสามลักกาลางกยถึงวิ มาลายนาตั้งออกนำตูอ่ามาลายนาตั้งออกเมนน่ซิมไายถึงเยี่ยวันเราเป็นดีล่าจริงไหเวกับ์ผายออกนำนั่นมันมีโกงการอยู่ไว้ยสิบมันข่าวไรกูดังกอบไรดองนีแ่แหลถึงอีดอดเวอยู่อย่างว่าสิบมันนี่เด้อห่างสิบงลงเสีเข่าติ๊กผิวมวยและกัดล่างไรเหมือนกัน anh à cũng là quân đi là trung mai của ông khai ở ủy châu nam ô gan chỉ đâu hay anh lục đang lao cày mà sắm ở ủy châu nam hết này ông quay lắm sắm lắc thảm à cày hả măng cỏ cày hết hì cỏ châu yến tưng nào đây hết hì cỏ trung mai của chị này khao tưng để lại súng ở quân hát sáng การข่าเงาลายในพะื้นดีแต่หันวา่าแต่ี้ติึกเตปีนีก็รีทิ้งไรบิ่ง็กยอุปเปิดแจกว่าจีิไหนเบลเลตึ้งเดียมีอะจุย้อนปีนอองไรตีนั้นนห่ปินไว้ที่ไหนสังว่าผ่ตุ๊กโกมาอะไรผ่าออกน้ำโกมาอะไรนะเฮียนซื่อสิดกติกหลายๆงานพไกน้นี่มันก็ด้เพลยอีกหนึง่งับ อันนั้นก็มาในกุกังที่อุปกรณไรอยู่ืออันนั้นก็ได้นวดปลาขี่ด้วยหายเหล่าไก่เนี่ยเจ้านี่ก็จะเปลียนกว่าขี่ด้วยหายจ้านี่ลองเต้มันอําขารองแหล,อาลา่ออันคาระป้อยอยู่ดีจอนจันชิเมืองเมืองซึ่งมันเฮ็ดสังเกตว่าเจ้นั่นแหละเมื่อนดังมันมีโดนมีสิบเปิดดับหนึ่งตับสาวสามสิบก่สามพี่น้องคนเฮงหล่อหุบและมานไหลซุ้ม วยกามือเ่นี้ซิมันพริบพอนรดนจันสูงคือหมินกูเจกูลองจุ๊บแม่กองด้นในก่ก็มือนําพันแต่ดิเรียนไปกองยั่งกนนันหนักกวิถ้าหันถึงได้ลาจนนั้นปีน้องปัญหาอะไรลองตังนี่มันมีหลายเมียวเอาไว้นงลายดีสีปอก่อเปิร์นึงกวยกามันมีจุ๊บแม่กองมางจุม๊มปีน้องเฮาตีนั่นอันด้วยจอมเลยผู้ เขาเรียกว่าจุ้มแม่ป่องมังจุ้มเนี่ยอันอยู่ด้านวงการสีปอปลาสิ่งจามเล่านะวงการจามเล่าจามเล่าเนี่ยมันอยู่ในกลางสีปอปลาสิ่งจุ้มแม่ป่องมังจุ้มแห่งล่ะตีนั้นนี่เมื่อเลามมิรลอมสุขสันนันนีไปสิโกกันไปพี่นะ เหมือนเขามีกล้องอะไรก็รล้่ยสิเก้าก้างขี่ดหายเราไปไลวะเขาเส่บไปอยู่ที่ละละปีใกล้ไปมอกระแนนปืนดินสอเข้าด็น้อเองมาอยู่ดีนน้ำอุ่นสวนอ้อยอันอยู่วงกลางเจาะมีไหล่สีโป้ไม่ดีนหเป็นจุ่มเหลียวกันตั้งอันไปโกยโก้างปีจำเราอันอยู่วงกลางสีโปลาเซียวแต่ไม่ได้ถอดมีดีนะ ปลายกุก้งคางที่นั่นเนยวก็มาตั้งกิกหลางอยู่ไว้วงกลางสีปอกจเมีไม้อยู่ดีน้ำหมุนสวนอ้อยมาตั้งกิจหลางเอาไว้ที่ไ่นอาพึงมาแน่หลายวันกวยข้านเอาทถกข้านเอากาควนหวานคนมึงสีมาโต้เขาเขาก็ไปเพะะเี้ยารับใ้จุ้มแหมกองซุ้มเลยนะปลายไปอยู่นอกปุ่งวัวให้กุย้ยเออเจ้าไหนก็มีห้า ก็มันเปลี่ยนกว่าเนี่ยนะอามีสังเดียมเปลี่ยนไรไปเพี้นะยนี่ว่าเป็นคนมึงประกะาศค,คนมึงเจ้าให้เจ้านาคนบ้านคนมึงเฮาหากนนงานคุยอะไรกูไรเฮยเอไรเปียกอะไรองออาเจามาจุมมา่มแม่กองมังจุมจ่มๆนี่ลูกตีน้ำอุ่นสนวนอ้อยสิข้าหนาวโถก,ก้าคนมึงสิเลยไปเพี้ยนวะไรแม่ เออกนรัองดีไข่ขูดทองเขเกี้ยนมีดอกเขา,าวะวัด้านเป็นคนเมืองเขาเป็นสังขารเขาวะคนหวานคนเมืองแต่คนติดเงินเขาไปเมือไรเนี่ยุ่มเหนียวก้องซชไหมมาฆ่าเราทูกาคนหวานคนเมือเสียไปพี่ความมุ่ปดังปุ่มบูปสองปอกเนี่ยคนเมือเห็ขูดองเขเจี๊ยบไข่ขูดองเขเกีย้ยนเหมือนไเออในก็ดีอ้างไม่ ปีนาะไปลายปอกที่หนึ่งเข้าไปเดีะปลารัสามเล่าวงกลางสีพปอราซีปลายมาอยู่นะน้ำหมุนส่นวนอ้อยวงกลางย่อมมีสีพอ่อเฉลมันตบกันเขาเฮียนโคเสรษ้านูกกาคนมึงปล,ลปปายก็แล้วผูว่าให้กูยิงปลายเพี้ยนจุม้มแมกกลองมังจุง่มเออเน่จุมจุง,งมึงเดรียมอะไรย่างเ้นะ คนเมืองก่อละว่าบางจุ้มนี่ยไงนะอันตีเหลือมันได้สชูก้อนล้าก็ไม่ต่อห้างมันเรียบเป็นจุ้มเลยเรียบเป็นจุ้มเผยเฮ็ดสังเล็บไก่เฮ็ดกุ้ปลายพี่ไวละไก่พี่เฮวีพี่ันว่านั่นเปื้อนว้ตาคนเมืองก็อยู่อุ้มแเมียกองม้งจุ้มจุ้มสามีกองอยู่มีเครื่องมืออยู่ข้าหนอยวทุกข้าววันวนกุ้มืองสิได้ สร้างแล้วแต่รถเพียเนี่ยทำยาจากรม่น้มา่อนอินเนี่พอป่ยแล้วกุมว่า้กุยเอวนอ่าอานริงจริงสี่ป่อเขาคนจอมเมฆแ่ใครข่รองกางเขนบ้าเออจึงไหนก็มีว้ยกันไม่ได้ไปจุ่มเหยฮะลางเลจุ่มเทาจุ่มเหมี่ยงกองมังจุ่มจุ่มขงเขาว่าจะไหนเขาก็อลกระนั้นก็ป่ันเนาะ อยาพี่้างคากาปั่นห่อยย่างเดียวเนี่ปองใจเลียบวุ่นไรวุ่นเป็นเลี้ยเป็นจุ้งไรดีคัขนขูการบน,นเมืเเองเสไปพี่เป็ยังไงล่องเขาไปพี่ลองเขากูหีลองหลอกเลี้ยงกินข้าวบนเมืองอ่านวาลเด่หม,มังทุงมจุ้มได้บรร่อยมาเด็เมืออกัอนนะอำรัดพี่้าวคาได้อปนนะองใจเลยตีคู่หันคุยกะขู่คหอลหล่ะคู่คอใหญ่ใหได้เข้าข่ากันว่า สีพ่อไม่ได็กกวยสีพ่อได้ก้อยฮะสีสพ่อได้ไม่กวยนะจุ้งไม้ผมดาวผมเกี่ยวเขาอันไม้อยู่ดังนั้นไม่ได้กว้อยวนร้อยก็ปังว่าคนับปองว่ะเขาเปลี่ยนเจ้าคือเจ้าคือหนึ่งกี่การจุดยืนหนึ่งร้อยปีเปิง่ีปีแปดเลยนะเว้งเปลี่ยนยูได้ขี่ก็ละกวนร้อยก็ขึ้นมืออยู่หนึ่งร้อยลูกหนึ่งร้อยมากกว่ามือก็ดีกว่า Còn lên lấy lại đây thì sao làm Bị đỏ là vậy Nguyên 1 bộ Văn một đây Để đẹp nhau Nguyên xì bộ đẹp Hiện là Chú mái là vương vai có đi Đốt bánh đăng nằm về đăng lại Vậy thì ta không kiểu nha Mọng mà nó mình sao cậu sẽ để đổ hào hẹn vậy Đi nằm từ ăn bán cũng sẽ để yến cho ซิปดึกก็ได้ลองดู zoom เสภาวะมันก็ได้มีอยู่แต่ในอีกเขาเขาก็มีจุ้มมือเมียนเผาหมกเสียไปประคอันยื้อเลยมาก็ได้มีกู้ยมันเปียกออกมาด้วยเนี่ยมันก็มีเครื่องมืออะไรเข้าติ๊กเขายืมกันขึ้นในอินโฟเรสเนี่ยมานเราก็มีกกนเ,นเนี่ยที่เกิดเข้ากันได้มัน,มนเปียกมาในกูเกิลในไหกูดีเรื่องสุดมา ปพราะว่าเฉยเขาคุยซุย่มขพืนกูเรงปีนี้นเชนยก็ไม่เมียมเฮิตแล้วลาเต็มลางไลไว้มันเป็นว่าป้อนของเลยจุม่มแต่เหัดหันเฉติ๊กมนันเแียงเลยมันมีเควมึงก็สบายอย่างเง้บป้อมีถี่อะไรม้พุ่งตาวพุ่งเกี่ย,ยวเขาติ๊กมาเลยก็มีจุม่มแล้วหัดลุกติ๊กสีจุม่มกำปันน้ำก็เป็นตะาป็นมันก็นนกควมึงก็สบายที่นั่นเออว่าเขาทามาด้วยกอ็อ่ะมีสิบร้อยก็อํานี้นั่งกับ มีก็ซ้ำดีนึงก็ปีนอาาป้อง,าางเขาบ่ะดีวนน่าดี่ป้อมมีละลา,ามันก็ซ้ำเลยเพไลไฟไลโก้ข้วงเนี่ยมันเขาก็ดิบมาพีจือพีคือพีลูกพีลาในมืงได้ป้อมมีจุ่มไหมพงเขากายืดเดือมาในดีที่ไหในมึงไต่ปอนของเนี่ยจุเม,มียวกองจุม่มหลายอันย้อนกินข้าวสารคนมึง ปอราไมเขาบอมีคนเมงปวารใจมืงใจเรืองออกมาก็ปวดหักมัดจกปีดาวเขากวนได้ป่ะป่อมีดาวพุงเกียวเขาลูกตึกเสดียือยู่วันน้นจุมแเลยก็อยู่แดนน่ะซึ่งมันงานด้วยผลิติกมาหลายก็เลยถามาเออจะเกี่ยวนไรลิมวัวน่ะแน่มานนั่น มีพเพืนะ่อเฮ็ดีเขา่มีสิบรนะ้อยเน,นี่ยอะไรวุนอมามาเนี่สร้างยินเพื่อเพกว่าเพมากเพดงจกด,ดังหลานเพใหเจ้าฮ็ดคุณเพสมัอยู่ดีเขาหมดแล้วเนี่ยมีสิบร้อยยือเขาไดจุดแบกกองแล้วมึงได้เนะี่หรือสีนั่นเนยอมีพระฮัทยืมมาสีจุอันนี้ได,ด้หันถึงคนมึงนะถามาอันไม้พวกเขาทึกอยู่ยื้อยู่ที่นะน่นโน้ตึกไลสั ก็ายูเมนก็ไรตุไดมาป้อมยูเมนก็ไรเนี่ยถามอะไรวันอะไเมืองฮะไต่กันเย็นของจอมเขาฮะมันก็มีนั่นก็ปันลองสุขศักเออเนี่ก็เปิดหนึงเน่จียนจะได้หนีปีดอกองปัญญาทไรป้อมมีสิร้อยป้อมมีจุงไมยพุงเียอะไร่งเขาจุมแมกกองเส้นเขาแมกเล่ามเสรสางลาบฉางลาบ อยู่ค้อนเ้ากันบนเมือแหอยู่ย้อนยิ้เข้าบนเมือแห่อยู่ห้องันเมือบางกูแหเห็นไกจุ้มแม่กองก็เลยเดถ้าเดิมตกวที่จุ้มย่อนทางนั้เ่้ออไม่น้นำะป้อมมีตาพุงเจีสมาตาพุ่งเจียวเอานิพงานว่าเตียเนี่ยพอดียืมมานะป้อนหองอะไรพดียืมมาตลาดมาได้แล่าผู้กลางพอดีเยอ สิบขาเขาเยยือเออเขาเลยไมยื้มาเอะนี่ฮะพอดีนปีดอ่ยงมีกองนีอม an ีกอนีอยู่กุ้ยกัมเป็นพนี้ตามผนนี้ติ้งทิ้วเราสุกสับทิกเหมาะมันอะไรรับอรือได้เหมาะขาสาอนมักันนคุณอันพิษกันอยู่พ่กของมันเหมือนไงเหมาะกันน่นนี่ สัมภาระที่คมีเอเนี่ยจุ่มในคาดานอนมาในหเมีเนี่ยกลางวันมาขี่รถขี่ก้านดังจอมรังยิงใจมังกอใฮสลับขั้นด้านหน้าขี่รถขี่ก้านเยอะๆเยอยๆเยอยๆขึ้นลงขึ้นลงลุม้องเอาปากกว่อมันโป๊กหัก้ายขึ้นลงขึ้นลงมาไน่เกี่ยวไล้มึงสนอจิตใจได้เกี่ยวหรอเฮ้เนี่ย เาวาได้แล้วเราก็าาใส่สีหลงปลาเตี้ยไปสีโดนโดนห้างศาลให้กว่าจะผัดดวงเขาขึ้นลงขึ้นลงนี่ไหมันได้กูห้างอันนี้ได้ไหมจ๊ะปีนอ,อนะไรเออมันเป็นได้นมามีก็อ,อันนี้มีก็ออนี้จุไหม้พองันสับขโมยขัก,กนมืงหมอจอยแถมกนมืงหมอเก็บขี่กนมืงกนมืงดุข่าจอยแถมเนี่เอออันนี้ไีเมีย เวก่เขาปองง้องเย่กวนมึงเขาบองมีกวนมึงเขาก็ยามเอามีดสิไดลถือแวดกวนม,งมนจจึงใจเจ็ดกอมันาวันจับเจนไู้กูกอดไอ้ตวงกันยาววันยาวมึงยาวปืนจะได้ไอ้เจาเขาซ้ำเดียแถวหา,ายแล้ตั้งก็มีเขายืมมานะเขาสมดีมายืมาม,าจจายมาเมื่อไหเสียนป้ายว่ามึงไงน่ะมาไดเว่ามันมีอยื่อัวมันมีผู้เขียนเอาเน โ voi, English, marche, people, so ูมหโมูมจีเขาเจ้าสิเจ้าหาญปุโรหเขาเสืนตีกว่าเอานั่งยิงได้สได้มาเกิดเป็นลุคอเขาไหมนังฮือดิเพกคือมันเขาจืงคือเขาแนวมือใจลอของเส้ยแน่เนี่ยเป็นกว่ามันไตกับยาเห้นี่านมีมาเออก็ในเรื่อลังๆมาไน่เมื่อเะลี่ไม้พวกเขาทอยู่ยื้ออยู่ปีอยู่ตายอยู่ซุมอยู่เนนนั่งยิงใตนั่งยิงหลอยกูเจ้าคือกองพ่ฮัดกับอโมานนะโามากร้องเรียงมันมีล่อนีเลยหล่อดีมาจำกันจฉง อะไรพี่น้องเขาคาเปิดด้วยละ่ะกวนสีปนส่ปอกกเด็กเด็ลาดีเสียไปว่าปออ่ำมีเฉลี่ยเขายือ้อจุม่มแหนบกองน่ามึงได้แน่อันใด,ดับทีัดยื้อมานั่นมันมีก็ห้ามใจอยู่หรออาจารยถ้ามาเฉลีนน่ยเขายื้ออยู่ก็ซ้นน่มบรรพชนีหนังเก่าเขาสมอเปีกินคนมึงเตะเก่งคนมึงหลับคู่ของคนมึงทำเป็นั้นมีก็มีมีก็มี้ปีอนองหุบปัญหาทั้งหลายคุยกันนะ chúng người gọi là chung miệng người nó để học khám coi hẳn là, ờ, chỉ nhiêu chung nhiều đó nè, không chung mai, chung ở đền không, nhiêu chung nhiều. Lớn thì nó để học cái gì, để quả âm sảng lao bị khô, này, có điểm mi anh sáng bắt đầu này, từ tiếng trời, mảng

ในด้านกาปุงนากรมจะนะคุยกับเตียบหนึ่งจังหกกนหรมากงจันกาเตี่ยงกากามว่คือมินรนหมาอในด้านการเมืองการซึร้หันดีในใด้ัรทัศนัตว์ได้เอาเปรียบอาตุยาน,นมีไหมก็ในในอาตุยานี่นวไกวกว่าที่พวกว่าูาจีวิงอันเขาปุ๊ปึ้งพองอาเขาไหวบันเล มันได้อยู่ขึ้นกูดีซิบอันดึกมันอยู่นั่นก็ได้เข้าไปอยู่นั่นเถื่อนขึ้นอันรอะไรออปากเติมอยู่ในรายการยามทัศนสาในวิทยาเ้องขายมันก็อดีอยู่มันก็อดีมอยู่น้องเขียวดิ้นเตียบป้อมเตียบได้ขามเอาหูไปดิ้ก็อกเออเตียบตีมะล้ำเมียงได้เนี่ยเดมาปีน่าไรน้องปิงน้องปิงดื้นเตียบ ป้อนเตียบไ,ได้ขามเอาหูไปยิ้เตียบเตียบก็รู้ว่ามัได้น้องปีนี่มเตียบหูจุ้มเมียกองเตียบสิบเซ่นนั้น่อมีติ้มเตียนะหูวจุมเนียกองเตียกเหมือนกันจมีเด้ไมเตียบเหมือนกันมันก็เปลนวันเปลี่นมือเปียนดินเอาไหร่สิบเนนั้นสะีพ่อติ้มเตียเสียง้านลับติ้เเมดเตีย,อ,ดดยอ้าใจอยกวาในี่มา,มากพ่อได้ล่จริงนะปีน้องขาไปด้วยกันว่าเสียง้าหลับจ้ามือยายเนี่ยผืนคูมันเคยเกี่ยวให่ไ,ไหมม ใบชาเช็ชาทอก็อย่นอันมันลาบะเมียในเลีมันลาบเตียบเว่องในเตียบตีนันเตียบตีเตียบก็ได้เมียเราดีดีอ่ะเพื่อนคู่ก็คือว่าเพื่นคู่มินะอ่าสลาก้จะปีนอนเาไรทัศสังเงาลายการเมืองการศึกเนบี่นเขาค่ะเฮยสาเรทัศทางล่ะผใจการล่างห้่นึ่งเขาหันมาจุ้งสึทเถืนเมียกอ เล่จุ้งตะบดา,าจุ้งยาหยิบกองมันปึงกันเฮียงหมากกองมันปึงกันเฮียงกองจากปึงกันเฮียงหลังหลัโดน,น,นปึงกันคือหมินปึงกันหมาออได้วางเพียงปึงกันก้อนหนึ่งทิ้งเพียนนี้มาหกสิบเจ็ดสิบปีเมื่อไปก้อนหนึ่งลูกลเ้อยป่าเห็นเราเจ้าออกมาเสีด่ด,ดิ้ดดิดังปีนี่มันเป็นกว่าอะไรเมื่อจุ้มเฉยเขาละ เอามาเตียกนึงกูจันน,น,นะนะกนลามขาญไรเว้ยสองลาลีลาคือละ่ะเอ้ยพี่น้องทุกคนในกติเนี่ยพอเขาหมอวันหมอทั้งสังเตียกนึงกูจันจันจันกล่องจันโดนจันฮื่อมินจานกาบเล็กจันตาหูซิจันจิ้นมึงเลจันซิ่ถื่นบ่ได้มันกว่ากันผ้าเรียนจริงเล่นะเว้เพอร์เดีมร่ำคาญไร นะเหายังเป็นมาด้วยดีสิงกองเดียปุ้งป่างกันนานสิเป็นพีขึ่งกันขเขาเรียนเมื่อปาอลายกันนันเนรมดด้วยข้านึ่งข้ายาปีนอกอูปัญญาท่างหายตีนกวยจุมมย้ไม้พงเขาตีนดีไรถวยนะระสุดทว่าเที่งสามลักไม่อเออเนื้อที่งสามมานันดีกวยผมปีดังรงนีเมียฮะเออปีดังเกิดการล้างขาดทัศนสาวตรงนีเมียนฮะ สีป่ป้อนําตูเนี่ยมมไม่ได้มีเม่น้ำตูวไว้นหน้าร่างขอกน้ำามันมีขีดหายตอกลางเขาอยู่ไว้เลยมั่นไปจางเข้าเสียนั่นเ้นสังจังเข้าเสียนันใอเนี่ยลูกนอก้องตาพตุ่งเจีวเตรียมตำอเลรซอกตินอย่างรู้กูไกับายตรงน้ำนั่นเองจุมม่มไม้พุงเขาอยู่ไว้ยฮันที่ก็หมองม,ามากก่านตึงตีเข้าถึงเบยงแท่ยงสามนาักงานคุไลองเลยปีดอ้านอะไรปั๊บตาเสียไปด้วยกันสำารสีสปอ ซึ่งมาซิมก๋วเยาะหยานอิงามกกนเมืองก่อดีมีดังซือเจอเสี่ยตีเล่มาอยู่ขึ้นอยู่ยืนขึ้นด้วยส่วนไนดาจีนนั้นก็จงจอมีดาเขาขานตีได้เมื่ออยู่ขึ้นวิกกาหายใจเขาลึกๆเยี่ยนเอาเทียงกันหนึ่งตีเดียร่าเที่ยนอะไรดี๋ยว้างเป็่นเปลี่ยนกว่าไรนะในตรงดังเอฟซีกู้เนเียงเอาไว้ฝากแช์มาได้เป็นดั้งติดดอกผ้า 當 fan page 先輩來講某涯的礦 YouTube 不懂嘞沒事